สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะลงไปถ่ายรูปป้ายนะคะ เป็นป้ายมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติลงก่อนหน้า มาส่งหนุ่มน้อย เอ็นเอง ลูกไม่ตื่นเต้นนะคะ แม่ตื่นเต้นกว่า ดึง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  ไป
แต่ว่าเป็นอินทผลัมประดับ มันจะ
โอ้บรรยากาศดีมากค่ะ ดูดิ ดูดิ เห็นไหมป้ายอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปก่อนนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงพ่อแม่หาตัวหยุดกล้องแม่ไม่เห็นอยู่ ไปต่อ ไปต่อนะคะ โอ้
อ่างสกลนคร
น่าน้ำมันมากเลย
กรมชลประทานสี่สอง